สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรียนที่ไสยายแหล่
วันนี้เล่นอยู่น้ำโสมจ้ะ
เอาบ้านท่าโสมแม่นบ่บ้านท่าโสมอำเภอน้ำโสม
เอาอำเภอน้ำโสมตินึกว่าเป็นบ้านน้ำโสม
บ้านท่าโสม
บ้านท่าโสม
บ้านท่าโสมคุณนี่ยังนี่
อันมื้อนี้บุญอยู่วัดจ้ะ
เอ้า บ่แนวมันแม่นแต่เนาะ
เอาก็แม่นตัว
บ่แบบนี้มันเป็นตะกระจกร้อยแท้ บ่ซื้อให้ซื้อขาย
เอาถามว่าบุญนี่หยัง
บุญพเวทฟังเทศน์มหาชาติ
โอ้นี่ว่ามันเกิดว่าแม่นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่วัดนี่เนาะแล้วก็ว่าสงสัยว่าบุญหยังคือมาบุญอยู่วัดแล้วก็ว่าบุญอยู่วัดเลยเนาะ
วัดอีหยังเนี่ยเอา
อันวัดน้ำโสม
เอาแม่นบ่
นะมันอยู่อำเภอน้ำโสมก็วัดน้ำโสมนั่นแหละ
บ่แม่นมีชื่อ
นะมีอยู่ตี เอาแหลกแต่อยู่น้ำอำเภอน้ำโสมมีแต่วัดน้ำโสมบ่เต็มวัดของอำเภอน้ำโสม
อันนี้เป็นบ้านท่าโสมเนาะพี่น้องเก่าแก่เด้
นี่โอ้ยแหลกยือแต่อยู่ แหลกลงรถแม่สิว่าไปฟัง อันลงรถแม่สิไปเข้าห้องน้ำ ก็เลยว่ามองห้องน้ำว่าคุ้นๆปัจจุบันหิวเข่าไปลงขั้วอีกลงขั้วกับคุ้นๆก็เลยมานั่งคืนโอ้ยได้แถมมาวาง2-3 ปีขึ้นหลังเจ้า
ประเภทนี้ทั้งอุดรเฮาพี่น้องอุดรเฮานี่เอาอีหยังเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อลือซ่าเมืองอุดรเป็นหยัง
แหนมเนือง
แหนมเนืองแล้วอีหยัง
แหนมเนือง
ตามงานต่าง
แล้วกา ปลา ปลา
ๆปลา
แม่นปลา
ปลาสุกเราโดดเด่นในงาน
อันโดด
ก๋วยเตี๋ยวเด้
เออเป็นหยังคือบ่มีก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวบ่มีแต่ว่าขึ้นชื่อลือซ่า
เอามันเป็นหยังคือบ่มีก๋วยเตี๋ยว
อุดรเป็นต้มเส้นเด้ต้มเส้น
ติ
ขึ้นชื่อลือซ่าเมืองอุดรคือต้มเส้น
บ่มีแหล่งยางหาร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วบ่มีก๋วยเตี๋ยว เอาแหละก็สงสัยอยู่ว่า
ต้มเส้นพี่น้องเพิ่นเอามาส่งมื้อนี้นี่ซุ่มหมู่แม่น้อย
นี่ เอาแม่น้อยอยู่นี่ติ
แม่น้อยก็อยู่ทางน้ำโสมนี่เด้ทางอุดรเฮานี่
บ่แม่นมื้อแรกเราสิมาอยู่
หวายบ่มาจะได้ลูกหลานเหลนหลอนเรา เปิดร้านขายต้มเส้นอยู่หน้างานเนี่ย
โอ้
แซ่บครับทั่วงานก็มีแต่ต้มเส้นพี่น้องอุดรธานี
บ่อย่าว่าจะสั่งจังซี่เขามาทางผียามใดหมอลำก็พากันตื่นแต่เช้าๆ
นี่
เพิ่นว่ามาเล่นทางน้ำโสมนะพี่น้องน้ำโสมเฮาให้การต้อนรับดี แม่นเพิ่นก็
รักษาเต็มเลยเนาะ
แม่นจ้ะลางคนนั่นรถเที่ยวมาจะตี 5ลางคนลางคันเนี่ยมาแต่สิมาแต่นั่น5 โมงแลงของหมู่บ้านนั่นของก่อนหมู่งานกันนะ ฟ้าวคักฟ้าวแน่ย่านบ่ทันเหมือนย่านบ่ทันพี่ท่านน้อย ย่านบ่ได้มากินต้มเป็ดได้
อยากบ่ได้มากินต้มเส้นเพราะว่าในงานนี้มีแต่ต้มเส้น อันนี้ก็มาฮอดสถานที่แล้วพี่น้อง สถานที่ทำการแสดงบ้านท่าโสม อยู่วัดนะครับผม
บางเว้นจะมีหมอลำซิ่ง
มีวัดนอกวัดในพร้อมเด้
เอ้าคือจังว่า
มีหลายวัดทางนี้ประเพณี
มีวัดนอกวัดใน
ครูบาอาจารย์เพิ่นได้ว่าจ้างคณะกรรมการพ่อบ้านประธานเมืองพี่น้องเพิ่นได้ว่าจ้าง คณะเฮามา ก็ถือว่าเพิ่นฮักเพิ่นแพง เพิ่นศรัทธาต่อวงต่อคณะ จังได้มีมื้อนี้นะครับ
เอา
จะได้กับฝากแรงเชียร์แรงใจเด้อพี่น้องมื้อแลง
แหล่เดี๋ยวเห็นกาแฟแหละแล้วไม่อยากนอนเหงาๆ
เนี่ยโอ้บ่อยากนอนติ กาแฟมื้อแลง
อ้ายกาแฟ นั่นรับสองฉากหนึ่งกาแฟเป็นถุงไปมั้ย
เอามีกาแฟดำพร้อมเด้มื้อนี้กาแฟดำกาแฟดำก็มี
เตโอกาแฟดับ มาเด้อค่ะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาทาง เต็นท์หัวหน้าหนึ่งสุรชาตินะคะมาแวะกินกาแฟ มาโสเลในสภากาแฟน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง
เขามาเล่นน้ำเด้อพี่น้อง
นี่แหละเขาเจ้าเอิญว่าโสเลสภากาแฟ โดยนำโดยหนึ่งสุรชาตินะคะ ผู้ใดอยากรู้ว่าสภากาแฟนี่เป็นแบบใดรสชาติเป็นจังใดให้เปล่าเข้ามาเด้อค่ะ
โอ้
มาซิมมาเบิ่งนะคะ
มาใส่สายใยดีแต่เนาะสภากาแฟบัดนี้ ฝากไปเลี้ยงแค่แรงใจได้พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
บ๊ายบายค่ะ